ในที่สุดโหมดใหม่เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดก็ได้ทำการเปิดรับสมัครคนเข้าเล่น ภายในการเลือกเขตของสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีตั้งแต่ล่าขีดสุดหัวใจของ HP ปีกวายุสลาตัน และสนามต่อสู้อันบ้าคลั่งเดี๋ยวเราจะมาลองหาดูว่าคุณกายหงิดเขาจะลงสู้ในเขตไหน ถ้าผมเจอตัวเมื่อไหร่เนี่ยมีมันแน่นอนครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้แบบตัวเต็มก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ไทยและก็อย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้เลยว่าเจ้าตัวโหมดใหม่เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดเนี่ยได้ทำการเปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขันแล้วนะ รายละเอียดกติกาสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากลงศึกไร้ที่สิ้นสุดหรือศึกดวลข้ามเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ยก็จำเป็นที่ต้องมีเลเวลอยู่ที่
Okay.
68 ขึ้นไป และระยะเวลาของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดให้ทำการเล่นเนี่ยจะต้องอยู่ที่ 30 วันขึ้นไปนะใครที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยแล้วถ้าไม่มีโหมดนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยมันเปิดได้แค่ประมาณ 3-4 วันเองส่วนเซิร์ฟที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็น 337 เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเขตของแต่ละเขตกันเลยดีกว่าสำหรับเขตแรกเนี่ยจะเป็นล่าขีดสุดใครที่ลงในเขตแรกอันนี้เนี่ยคุณเองจะได้รับ buff ผลรับ damage ของตัวละครทั้งทีมเพิ่มขึ้น 40% อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับไอกระดูกหักสีเหลืองกระดูกหักสีแดงประมาณนั้นต่อมาจะเป็นหัวใจของ HP buff ที่เราจะได้เนี่ยนั่นก็คือขีดจำกัดของ HP ตัวละครทั้งทีมจะเพิ่มขึ้น 50% ต่อมาปีกวายุสลาตัน buff ที่เราจะได้นั่นก็คือตัวละครแถวหลังจะมีความเร็วเพิ่มขึ้น 20% อู้อันนี้ดีมากๆเลยนะส่วนอันสุดท้ายจะเป็นสนามต่อสู้อันบ้าคลั่ง buff ที่เราจะได้นั่นก็คือตัวละครทั้งทีมเมื่อเข้าสู่สนามรบจะมีผลกระหน่ำทันทีเลยและ damage ของผลกระหน่ำเนี่ยจะอยู่ที่ 30% สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะลงเขตไหนก็สามารถกดดูข้อมูลเขตนั้นๆได้นะว่าณตอนนี้มีตัวละครจากเซิร์ฟเวอร์อะไรมาบ้างแต่ละเขตเนี่ยก็จำกัดคนลงสมัครอยู่แค่930 คนและก็จากเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราอยู่เซิร์ฟที่ประมาณ300เนี่ยเวลาเราลงสมัครตามเขตเนี่ยมันก็จะมีแต่เซิร์ฟประมาณ300ขึ้นไปนะ350
Okay.
360 340ส่วนเซิร์ฟเวอร์1 2 3เนี่ยก็ต้องไปดูเซิร์ฟที่ใกล้เคียงกันอีกทีนึงส่วนตัวละครตัวนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์15ถ้าผมหาเขตเนี่ยก็น่าจะเจอคุณไกหงิดนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอลองดูหน่อยละกันสำหรับเขตอันที่4มีเซิร์ฟเวอร์17 64วิ198ก็มาอย่างนี้โอกาสที่คุณไกหงิดจะเจอกับคุณ NoBodyX นี่เป็นไปได้สูงเลยนะฮะเพราะดูสิมีเซิร์ฟ151ด้วยคุณ NoBodyX แกอยู่เซิร์ฟอะไรนะ157ป่ะลองไล่หาดูว่าจะมี157ไหมอุ้ย197ก็มีอันนี้151นี่ไง157คุณโกลองดูซิว่าคุณ NoBodyX จะมาหรือเปล่านะหรือว่าเขายังไม่ได้เล่นว่ะตอนนี้ยังไม่เจอนะฮะสำหรับ ID NoBodyX คุณกายหงิดก็ยังไม่เจอนะแสดงว่าเขาอาจจะยังไม่ลงโอ้แล้วคุณดูดิเซิร์ฟเวอร์ต้นๆมันจำกัดผู้เข้าสมัครอยู่ที่2 1,330 แน่แสดงว่าเซิร์ฟต้นๆมันก็รวมเซิร์ฟเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองข้ามมาดูในเซิร์ฟเวอร์ 12 เลยละกันว่าคุณกายหงิดจะลงหรือเปล่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์
Okay.
12 เขตการสุ่มมันก็ต่างกันนะลองดูอันแรกซิมี 1 มี 13 137อ๋อกายหงิดกายหงิดยังไม่มีรายชื่อในนี้นะเขตที่ 2 ผู้สมัคร 333 คนแล้วนะตอนนี้มีกายหงิดภูผาอันนี้ไม่น่าใช่นะฮะเซิร์ฟเวอร์ 12 พลังลบอยู่ที่ 4,078,000 เท่านั้นเองอันนี้เขตที่ 3 นะฮะอ๋อมีใครบ้างเอ่ยโอ้ยคุณกายหงิดยังไม่โผล่ฮะคุณผู้ชมหรือเขาอาจจะยังไม่ตื่นก็เป็นได้นะ <laughs> ในส่วนนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะว่าคุณกายหงิดเขาจะลงในเขตไหนมาลองดูเซิร์ฟ159 กันบ้างตอนแรกผมคิดว่า NoBodyX เขาอยู่ 157 ที่แท้อยู่ 159 นะพลังลบนะปัจจุบันตอนนี้ก็ 51 ล้านแต่ถ้าตีรวมๆก็ 53 ล้านโอ้โห เพิ่มขึ้นมาเยอะโคตรๆและเขตอะไรที่สิ้นสุดในเซิร์ฟนี้จำกัด 2,330 คนเท่าๆกับเซิร์ฟเวอร์ 15 เลยนะแล้วก็คุณ NoBodyX จะลงอันไหนเอ่ยเขตแรกยังไม่มีเขตที่ 2 มีไหมเอ่ย NoBodyX ยังไม่โผล่นะมีอาจารย์บอลโผล่มานะครับเขตที่ 3 สมัคร 160 คนลงเขตไหนกันเนี่ยอุ้ยแต่เจอคุณกูครับผม 157 ส่วนเขตที่ 4 มีมะเขือพวง NoBodyX NoBodyX อยู่ไหนเอ่ยไม่โผล่ฮะสงสัยบางทีรายชื่อเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะโชว์มาไม่หมดนะเพราะตอนนี้มีผู้สมัครอยู่ที่ 165 คนแต่ถ้าเรานับรวมๆเนี่ยมันขึ้นโชว์แค่ 20 คนเองทำไมมันไม่โชว์ให้หมดเลยวะอย่างนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนึงแล้วแหละว่าคุณกายหงิดกับ NoBodyX เขาจะลงกันในเขตไหนนะเพราะจากที่รายชื่อมันแสดงมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะขึ้นเฉพาะคนที่สมัครตอนแรกๆเอาเป็นว่าผมขอลงเขตไอปีกวายุสลาตันไปแล้วกันนะอ่ะกดยืนยันไปเลยเมื่อเข้ามาก็อย่าลืมจัดทีมกันให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็อันดับตัวละครเนี่ยเราสามารถดูได้ทุกเขตเลยแต่มันจะขึ้นโชว์แค่
Okay.
20 กว่าคนเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นนะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่เจอรายชื่อของคุณไกหงิดกับคุณ NoBodyX ก็เป็นได้แล้วก็การดวลเนี่ยจะเปิดให้เราเล่นหรือแข่งขันในวันอังคารพรุ่งนี้ตอน 9 โมงนะฮะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีเลยสำหรับศึกท้าดวลข้ามเซิร์ฟเวอร์ในส่วนนี้ผมเองก็น่าจะลุ้นอยู่พอสมควรนะว่าคุณกายหงิดเขาจะได้เจอกับคุณ NoBodyX หรือเปล่าเพราะรายชื่อในตารางเนี่ยมันไม่โชว์หมดไงยังไงใครที่อยากเจอคุณกายหงิดอยากเจอ NoBodyX หรืออยากเจอคนอื่นๆเนี่ยก็ลองไปดูใน channel เขาแล้วกันนะว่าเขาสมัครลงในเขตไหนกันบ้างยังไงใครที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์337เซิร์ฟเดียวกับผมหรือเขตใกล้ๆกันเนี่ยที่มีตัวจำกัดอยู่ที่930 คนเนี่ยก็สามารถมาท้าสู้หรือมาเจอกับผมได้นะผมเองก็จะลงภายในเขต ความเร็วแล้วกันก็มาเจอกันได้นะสำหรับปีกวายุสลาตันหวังว่าเขตนี้คงจะไม่มีผู้เล่นโหดๆนะ
Okay.
ถ้ามีนี่คือแบบไม่รู้จะสู้ยังไงดี เพราะตอนนี้อยู่อันดับที่ 27 เท่านั้นเอง มันน่าจะนับตามพลังลบเหรอมั้งเนี่ย ลองดูอันดับ1นี่เซิร์ฟ357 พลังลบอยู่ที่ 11 ล้าน โอ้โห แค่นี้ก็ชนะผมแล้วนะ เพราะว่าพลังผมอยู่แค่ 8 ล้านเอง คนที่ 2 BG 10 ล้านครับ โอ้โห มีเกโลเกโลด้วย คนที่ 3 อยู่ที่8ล้าน9มีหน้ากากหวานร่าง 2 อีก แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้ครับเนี่ย คนที่ 4 9ล้าน1มีอัศวินขับเคลื่อนด้วย ส่วนอันดับล่างๆก็ 9 ล้าน โอ้ยแล้วก็ขอดูของรางวัลหน่อยดิจะเหมือนในเซิร์ฟเวอร์จีนปะเนี่ย โอ้เหมือนกันเป๊ะเลยฮะคุณผู้ชม ส่วนกรอบรูปก็เหมือนกันนะ มีเศษชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มให้กับเราอีก 60 เศษ อันดับ 2 หรือรองแชมป์เนี่ยก็ได้ 50 เศษ ส่วนรองบ๊วยก็จัดไป 40 เศษ นอกนั้นก็ 30 20 20 และร้านค้าของรางวัลให้แลก โอ้เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์จีนเป๊ะๆเลยฮะคุณผู้ชม เฮ้ยมีโปเต้ด้วย XD กายหงิดปลอมตายแล้วเหรอ ลุงยุทธก็มีครับผมเซิร์ฟ335 ไม่รู้ตัวจริงหรือตัวปลอมนะ เพราะว่าแกเล่นหลายเซิร์ฟเหลือเกิน ส่วนเขตผมมีโปเต้เหมือนกันนะ แต่เป็นโปเต้ดี อาจจะตัวปลอมก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดวล real time รอกันดีกว่าสำหรับพรุ่งนี้นี่คือมันแน่นอน เดี๋ยวผมจะจัดให้ชมนะ ถ้าผมไปเจอคุณกายหงิดในเขตไหนเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึง แต่หวังไว้อย่างเดียวเลยขอให้เขาเจอกันเถอะ
Okay.
<laughs> สำหรับ NoBoDyX แล้วก็กายหงิดเพราะผมอยากรู้ไงว่าใคร damage จะเหนือกว่ากัน แต่ถ้าจะให้ดีเลยนะ แบบครองเซิร์ฟไปเลยก็แนะนำให้ไปคนละสายจะดีที่สุด เพราะว่ารู้สึกตอนจบของสายนั้นๆเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาเจอกันอีกทีนึงแล้วแหละ ในรอบชิงแชมป์นะฮะรอบ 16 ทีมสุดท้าย รอบ 32 ทีม รอบ 18 ทีม รอบ 6 ทีมอะไรก็ว่ากันไปนะ ยังไงก็เจอกันแน่นอนถ้าเขามีแต้มอยู่อันดับ 1 ถึงอันดับ 3 ในแต่ละเขต ในส่วนนี้ก็จัดไปครับ G-Not SSR จัดไปเต็มๆอยู่ที่ 200,000 กว่าๆนะ ในโหมดดวล real time ก็ไม่ค่อยมี gem ใส่สักเท่าไหร่ ฝั่งตรงข้ามมีสุนัขเฝ้าบ้านกับเกโลเกโลผมเกลียดมากเลยไอคอเกโลเกโลเนี่ย เดี๋ยวกะว่ารอให้มันมาใหม่อีกทีนึงนะ แล้วผมว่าจะเปิดอยู่เหมือนกัน แต่ก็รู้สึกว่าไม่น่าจะมา return แล้วมั้ง อาจจะลงเป็นในสมุด support แทนนะฮะสำหรับเจ้าตัวเกโลเกโลโอเค ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ได้กดยอมแพ้ไป โอ้โห บอกเลยว่าชนะแบบง่ายๆนะ ด้วยทัตสึมากิร่าง 2 ตัวเดียวเท่านั้น <laughs> ยัด speed ให้มันเยอะที่สุด บอกเลยยังไงก็ชนะนะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย ผมคาดว่าเจ้าตัวปู่บอมน่าจะมานะ แต่เห็นมีคนบอกหลายๆคนเลยว่าอาจจะไม่มาก็เป็นได้ครับ อาจจะเป็นตัวอัศวินขับเคลื่อนไปลงตัวดำแทนอีก อาจจะเป็นตัวละครตัวอื่นข้ามมาอีก ยังไงก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งในสิ้นเดือนนี้แล้วกันนะ หรือประมาณวันที่ 30 เดี๋ยวทางแฟนเพจเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็จะมี spoil ออกมาให้เราได้รับชม ส่วนตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยได้ยินมาคร่าวๆนะ
Okay.
ก็จะเป็นตัวระดับ SSR บวกเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นตัวละครที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะสำหรับร่างที่ 1 ส่วนร่างที่ 2 จะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวรอดูรอลุ้นกันภายในวันที่ 28 29 ประมาณนี้นี่แหละ เดี๋ยวผมออกมาทำคลิป spoil ให้นะ ถ้าจะให้พูดไปตอนนี้เลยมันก็แบบว่าเก็บไว้ทำคลิปจะดีกว่า เดี๋ยวไม่มียอดวิวไง <laughs> ถ้าใครอยากรอดูอยากรอลุ้นก็เตรียมตัวได้เลยแต่ผมมองว่าเนี่ยในนี้แหละเนี่ยในนี้เนี่ย <laughs> อารมณ์แบบในนี้แหละนะสักร่างหนึ่งในนี้แหละนะบายบายให้แต่อาจจะเป็นตัวอื่นๆก็ได้นะที่เราอาจจะไม่คาดคิดอย่างเช่นโบลอสร่าง3อย่างเงี้ยโอ้โห ยังไม่น่ามานะเพราะว่าถ้ามาเนี่ยโอ้โหตัวระดับในเกมต้องเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่าร่าง3นี่ก็น่าจะมีแค่ตัวเดียวนั่นก็คือโบลอสส่วนตัวละครอื่นๆอาจจะยังไม่มีร่าง3นะแล้วก็รู้สึกว่าปีหน้าวันพันแมนซีซั่นที่3ก็กำลังจะมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนอ่ะอาจจะรอให้ซีซั่น3มันฉายลงในพวกตามเว็บต่างๆก่อนที่มันถูกลิขสิทธิ์แล้วทางตัวเกมก็น่าจะเอาตัวละครจากในซีซั่น3เนี่ยมาพัฒนาเป็นตัวละครระดับที่มันเก่งกว่า SSR บวกในอนาคตข้างหน้าอย่างเช่นระดับ UR ที่มันเคยหลุดออกมาแล้วในโบลอสร่างที่3นะเพราะฉะนั้นยังไงก็อดใจรอกันสักนิดนึงสำหรับวันพันแมนซีซั่น3แล้วก็ตัวละครใหม่ๆภายในอนาคตข้างหน้าแต่โดยส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่พ้นเนี่ยไอ้พวกตัวละครในนี้นี่แหละเนี่ยในนี้นี่แหละนะสักตัวหนึ่ง <laughs> ใบย้ำเข้าไปอีกนะแล้วก็จากคลิปก่อนๆมีคนถามเรื่องโหมดใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนโหมดนี้เนี่ยว่ามันเปิดตอนเลเวลเท่าไหร่ผมคาดว่าน่าจะเลเวลสักประมาณ65ขึ้นนะเพราะในเกมเนี่ยมันก็ไม่มีประกาศบอกเหมือนกันว่าต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ยังไงก็ลองให้มันเลเวลสัก50-60 ขึ้นนะลองดูเผื่อมันจะได้นะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะงัดกับผมเนี่ยก็อย่าลืมนะปีกวายุสลาตันมาเจอกันได้เดี๋ยวผมจะจัดทีมแบบจัดจ้านต้อนรับคุณผู้ชมกันอย่างเหนียวแน่นอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงในส่วนนี้ยังไงถ้าหากเพื่อนๆมีคำถามอะไรที่สงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยภายในคลิปนี้ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปกดไลค์กดหัวใจแล้วก็ไปตอบคอมเมนต์ให้นะก็สิ่งสุดท้ายนี้ก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน